สวัสดีค่ะพี่น้อง ฝนหยุดค่ะ ฝนหยุดจูลี่ก็เลยฟ้าวออกบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายๆมาฝนสิตกอีกค่ะ มื้อเช้านี่ก็ตก ตกหยุดจูลี่ก็เลยออกมานี่ละค่ะพี่น้อง ไปทางใดนะตามมาเบิ่งกันค่ะ ช่วงนี้อากาศก็เย็นอยู่เด้อค่ะพี่น้อง อากาศเย็นเย็น ช่วงนี้ก็ได้บ่ทันได้อุ่นค่ะ เหลียวมาแต่ไกลๆเห็นอันนี้แดงๆ อันนี้ อินเดียน มัน Oregon grape เด้อค่ะพี่น้อง เว้าผิดค่ะ นี่แดงๆนี่ Oregon grape มันคือแดงบุนี่ ปกติมันสิแดงช่วงฤดูใบไม้ร่วง อันนี้ฤดูใบไม้ผลิมันคือแดง นี่แปลกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นสีแดงๆ หน้าสีแดงช่วงฤดูใบไม้ร่วงดันมาแดงฤดูใบไม้ผลิ แปลกอยู่ค่ะ แปลก โอ้ ขึ้นมาฮอดแล้วค่ะพี่น้อง ภูมิใจ ภูมิใจเจ้าของค่ะ ขึ้นมาจนสุดแล้วมื้อนี้ ขึ้นมาฮอดข้างบนเลยค่ะ แต่ว่าเมื่อยขนาดค่ะพี่น้อง หูตูบลิ้นห้อยเลยค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ จูลี่พาขึ้นมาฮอดข้างบนเด้อค่ะ เบิ่ง เสียเบิ่งค่ะ หม่องป้ายปักไว้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เด้ นี่ค่ะนี่ หม่องป้ายปักไว้เนาะค่ะเนาะ ขึ้นมาเบิ่ง บ่ได้ขึ้นมาโดนค่ะ เบิ่งดูไฟเอ้อวีดเฮาทันได้ขึ้นแล้วไปค่ะพี่น้อง นำหมู่นี่ มาลุ้นกันค่ะ ไฟเอ้อวีดพวมขึ้นค่ะ นี่ นี่ ต้นอ่อนๆนี่ ต้นน้อยๆนี่ ไฟเอ้อวีดเนาะค่ะเนาะ กำลังสิขึ้น กำลังโป่งค่ะ นำหมู่นี่ ข้างบนนี่สิสปริงช้ากว่าอยู่ข้างล่างอยู่เด้อค่ะ พี่น้อง ข้างบนนี่เริ่ม หัวก็สิเริ่มสปริงค่ะ ข้างบนนี่เนาะพี่น้องเนาะ ข้างล่างผัดสปริงก่อนแล้ว ใบไม้ใบไหลโป่งแล้ว ข้างบนนี่หัวก็สิโป่งค่ะ นี่ นี่ค่ะนี่ พวมโป่งค่ะ พวมโป่ง ลางคนก็อาจสิคิดเนาะค่ะ ว่าจูลี่พาขึ้นมาหยัง จูลี่พาขึ้นมาส่องเบิ่งซื่อๆ เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ขึ้นมาโดนค่ะ ขึ้นมาข้างบนนี่ อันนี้สตรอเบอรี่ป่าเด้อค่ะ นี่ นี่ กำลังสิเป็นดอกค่ะ สตรอเบอรี่ป่า ลูกเขาสิน้อยๆ แต่ว่ารสชาติเขาสิคือจั่งสตรอเบอรี่ที่เฮาซื้อกินนั่นล่ะค่ะพี่น้อง รสชาติคือกันเป๊ะเลย แต่แฮ่งสิลูกน้อยกว่ากัน น้อยกว่ากันหลายอยู่ดอกค่ะพี่น้อง หลายอีหลีนี่ หลายเท่าเลยค่ะ ถ้าผู้ใดเคยเบิ่งคลิปจูลี่อาจสิจำได้เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้ให้เขามีหน่วยก่อน เดี๋ยวจูลี่สิพาขึ้นมาเก็บเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สตรอเบอรี่นำหมู่นี่สตรอเบอรี่ป่าค่ะ นี่ กำลังเป็นดอกเนาะพี่น้องเนาะ กำลังสิเป็นดอก กะสิอีกโดนอยู่ดอกค่ะ อีกโดนอยู่ดอก ก็ซั่วเขาสิเป็นหน่วยให้เนาะพี่น้อง ให้เบิ่ง เบิ่งรอบๆ นี่ ที่เดิ่นๆ นี่ <laughs> ที่เดิ่นๆ นี่ป่าหลวงเด้อค่ะ ป่าหลวงพอดีเพิ่น ป่าหลวงนี่ติดกับที่จูลี่ค่ะ จูลี่พาพี่น้องเลาะขึ้นมาเบิ่งซื่อๆ มื้อนี้จูลี่ก็หิ้วต่ามานำคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง เข้าป่าเข้าดงก็ถือต่าถือมีดถือพร้ามานำเนาะค่ะ ถ้าเทียบพ้อหยังกลางทาง สิได้มีกะต่าใส่ นี่ บ่ทันได้พ้อหยังดอกค่ะ พ้อตั้งแต่ผักกูดนี่แหละค่ะพี่น้อง ผักกูดเต็มอยู่ นี่ นี่ ผักกูดซุมื้อนี่ ผักกูดสามแยงสามงาม หรือว่าแบล็กเกนเฟิร์นเนาะค่ะ นี่ ขึ้นเต็มอยู่พี่น้อง ขึ้นเต็มอยู่ ผักกูดชนิดนี้ นี่ค่ะ สวย กำลังงามเลยค่ะนี่ พุ้น เห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ กำลังขึ้นค่ะ กำลังงามเด้อค่ะนี่ กำลังงาม ส่ำนี่ พูดถึงสัตว์ป่าเขาก็กินเด้อค่ะพี่น้อง สัตว์ป่าเขาก็มักกินเด้อค่ะ ผักกูดซุมื้อนี้ แต่ว่ามันหลายค่ะพี่น้อง มันหลาย สัตว์ป่าเขากินบ่ไหวซื่อๆ <laughs> มันขึ้นเต็มไปหมดเนาะค่ะ นี่ เต็มอยู่ดอกค่ะ พี่น้อง อันนี้ต้นฮักกะเบอร์รี่ป่าเด้อค่ะ นี่จูลี่ให้เบิ่งอยู่นี่ค่ะ นี่ ฮักกะเบอร์รี่ป่า ยุงเริ่มออกแล้วค่ะพี่น้อง ยุงก็ได้ แต่ว่าอากาศก็เย็นอยู่เด้ อากาศเย็นอยู่ แต่แห่งยุงก็เริ่มออกแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ อากาศยังเย็นจ้อยๆ อยู่ มาฮอดต้นนั้น ย่างมาฮอดต้นนั้น งิ้วป่าต้นนี้ค่ะพี่น้อง นี่ ต้นนี้ ต้นนี้ใหญ่นี่ แต่จูลี่คือสิบ่ลงไปดอกค่ะ คือสิบ่ลงไปเบิ่งดอกมื้อนี้ <laughs> มันเป็นสีชื้นๆ อยู่ มันบ่ทันได้ อากาศมันยังเย็นๆ อยู่ มันบ่ทันได้อุ่น จูลี่คือสิบ่ลงไปเบิ่งค่ะ เคยพามาเก็บอยู่เด้อค่ะ จูลี่เคยพามาเก็บอยู่ต้นนี้ รอให้อากาศอุ่นๆ แล้วจั่งค่อยสิมาเบิ่งใหม่เด้อค่ะ เพราะว่าเขาคือสิบ่ทันขึ้นดอก เพราะว่าอากาศมันเย็นค่ะตอนนี้ เนาะพี่น้อง ย่างผ่านมาก็เลยถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ ดอก พูดถึงกะเล็มผักกาด เอ้ย เล็มผักกูด บ่แม่นผักกาด เล็มผักกูดนำทางก็พอได้กินอยู่เด้นี่พี่น้องนี่ ได้กำหนึ่งอยู่ค่ะ นี่ แล้วอยู่ พอแล้วแลง มื้อนี้ก็ได้ ส่ำนี้ล่ะค่ะ มื้อนี้ แล้วอยู่ดอก สิเอาไปลวกกินกับป่นกับแจ่ว หรือว่าสิเอาไปผัดน้ำมันหอยก็แซ่บค่ะ อันนี้ฮอยสัตว์ป่าค่ะ ฮอยอิหยังน้อนี่ เก้งกวางซะบ่หือ ฮอยใหม่ๆ อยู่เลยค่ะนี่ ฮอยลงไปนี่ เป็นฮอยใหม่ๆ อยู่เนาะค่ะ ลองลงไปเบิ่งดูพี่น้อง พ้อหยังบ่ พ้อเห็ดดำดอกหนึ่ง <laughs> จูลี่บ่รู้ดอกว่ามันเห็ดอิหยัง สีมันดำๆ จูลี่ก็เอิ้นเห็ดดำซื่อนี่ล่ะค่ะ นี่ พ้อเห็ดดำดอกหนึ่ง ย่างนำฮอยเก้งฮอยกวางลงมาหม่องหนึ่ง หม่องนี้ค่ะ นั่น สิเห็นฮอยอยู่เนาะค่ะ ฮอยใหม่ๆ อยู่เด้อค่ะนี่ น่าจะเป็นเก้งเป็นกวางอยู่ดอกค่ะ คิดว่านะพี่น้อง น่าจะเป็นเก้งเป็นกวาง บ่น่าจะเป็นฮอยหมี หรือว่าฮอยสิงโตภูเขาดอกค่ะ คิดว่าเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนที่ออกบ้านมาพระเอกก็บอกว่า ระวังหมีเด้อว่าซั่น หมีออกแล้วเด้อว่าซั่น <laughs> พระเอกก็ได้พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นสปริงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สปริงแล้ว ช่วงสปริงแล้วหมีมันออกแล้วค่ะ ช่วงนี้ แต่ว่าจูลี่บ่ทันได้เห็นฮอยเขาดอกค่ะ บ่ทันได้เห็นฮอย บ่ทันได้เห็นมูลเขาดอกค่ะ บ่ทันได้พ้อโตเขา จูลี่พูดถึงหมีเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าฮอดยามเขาแล้วล่ะค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ ไปซะนะเฮามื้อนี้พี่น้อง โง่คืนลงบ้าน ได้ผักกูดมากินกำหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ได้ผักกูดงามๆ อ่อนๆ กำหนึ่งมากินบ้านมื้อนี้ คันซั่นกะคลิปนี้กะสิเอาไว้เท่านี้แล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์ด้วยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะพี่น้อง ได้ผักกูดไปกินบ้านกำหนึ่งค่ะ